สวัสดีครับ ผมครู Roongroj Utamartra วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนครูนะครับ ในการ ให้นักเรียน นักศึกษาเข้าชั้นเรียนโดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่ท่านอาจารย์เพื่อนครูไม่ต้องไปกดยอมรับทุกครั้งนะครับ ซึ่งจะทำให้เสียเวลาเสียจังหวะในการสอนนะครับ เพราะว่านักเรียนในการเข้าชั้นเรียนของเขาเนี่ยเขาก็จะเข้า ไม่พร้อมกันแล้วก็ไม่ตรงเวลานะครับ วันนี้มีวิธีการแก้ปัญหายังไงเดี๋ยวผมจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับ เราก็มาอยู่ที่หน้า Meet แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ผมก็จะส่ง รหัสเชิญเข้าชั้นเรียน ลิงก์เชิญเข้าชั้นเรียนไปให้ ผมก็จำลองเป็นนักเรียนนะครับโดยจะกดเข้าร่วมการประชุม นะครับ นี่นะครับ เมื่อ นักเรียนเขาได้ลิงก์การประชุมนะครับเขาก็กดลิงก์เข้ามานะครับ เราก็จะต้องมาคอยกด keyword ตรงนี้ถ้ามีคนเดียวคำว่ายอมรับเนี่ยนะครับ ให้เราให้ครูทุกท่านนะครับ ได้จำ keyword ตรงนี้คือยอมรับนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัว keyword ตรงนี้ไปใส่ในโค้ด มันก็จะ detect โค้ดตัวนี้นะครับ ในการ ทำงานของส่วนขยายของ Chrome นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มถ้ามีมากกว่าหนึ่งคนนะครับ นะครับ ถ้ามีมากกว่าหนึ่งคนนะครับ มีเข้ามาสองคนนะครับ มันก็จะขึ้นว่าให้ดูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ keyword ตรงนี้คือยอมรับทั้งหมด เมื่อกี้ยอมรับอย่างเดียว คือคนเดียว แล้วก็ยอมรับทั้งหมดนะครับ ก็คือ มีหลายคน นะครับ ตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็ยอมรับทั้งหมด เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหายังไง เดี๋ยว ผมขออนุญาตไปที่ Google Chrome เลยนะครับ เมื่อเรามาที่หน้า Google Chrome นะครับ เราก็จะเห็นว่า เป็นหน้าว่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ Web Store นะครับ W E B นะครับ Whiskey Echo Bravo นะครับ แล้วก็ Store S T O R E นะครับ Sierra Tango Oscar Romeo Echo นะครับ Web Store นะครับ ก็ให้เรา Enter เข้าไป เมื่อเรากด Enter เข้าไป ก็จะพบ เว็บไซต์ที่เขียนว่า Chrome Web Store นะครับ ก็ให้ท่านอาจารย์เพื่อนครูได้คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเข้าไปก็จะเป็นเห็นหน้าร้านค้าอย่างนี้นะก็จะมี แอปพลิเคชันส่วนขยายเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เรามาตรง คำค้นหาในร้านตรงนี้นะครับ มุมซ้ายมือทางนี้นะครับก็ให้พิมพ์คำว่า Meet Auto Admit นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ Meet Auto Admit นะครับ ก็จะถ้าเราพิมพ์อย่างนี้มันก็จะมีมาให้เลือกสามอันนะครับมี Google Meet Auto Admit มี Meet Auto Admit มี Google Meet Auto Admit ซึ่งก็คำก็คล้ายๆกันนะครับแต่ไอคอนไม่เหมือนกันนะครับก็ให้เราเลือก ตัวตรงนี้นะครับมี วงกลมแล้วก็มีลูกศรเข้านะครับตรงนี้ก็เหมือนอนุญาตให้เข้าห้องเรียนอัตโนมัตินะครับสัญลักษณ์เป็นลูกศรเข้าก็เหมือนกันกันเข้าชั้นเรียนนะครับ ก็ให้เพื่อนครูคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูสถิติผู้ใช้งาน หกหมื่น กว่ารายก็ถือว่าเป็นแอปที่ได้รับส่วนขยายที่ได้รับการนิยมพอสมควรนะครับก็ให้เพื่อนครูเพิ่มไปในโครม นะครับกดปุ่มเพิ่มตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป แล้วก็จะมี คำถามถามมาว่าจะ เพิ่มเข้าไปในส่วนขยายไหม add extension ก็ให้คลิกตรงที่คำว่า add extension ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป ตัวนี้ก็จะเพิ่มเข้ามาอยู่ในส่วนขยายนะครับตอนนี้ขึ้นเครื่องหมาย นี่ขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะครับให้เรากดปิดไปนะครับ แต่มันยังยังยังไม่ขึ้นมาโชว์ที่ข้างบนด้านเมนูด้านบนนะครับ เราต้องเข้าไปที่ extension หรือส่วนขยายตรงนี้ตรงรูปจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วก็ไปดูคำว่า Meet Auto Admit นะครับมีลูกศรเข้าผมลูกศรเข้าอย่างนี้ หมุด เราก็ต้องไปปักหมุดนะครับ หรือพินตรงนี้นะครับให้มันเป็นสีอย่างนี้นะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ นะครับเมื่อโผล่ขึ้นมาเสร็จแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะยังใช้งานไม่ได้ทันทีนะครับ ให้ท่านอาจารย์เพื่อนครูเนี่ยคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับไปดูที่ Option ของส่วนขยายนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมี keyword ที่เป็น admit view on แล้วก็ admit all นะครับ ตอนนี้มันเป็นแอป ของอทาง ฝรั่ง สร้างขึ้นมานะครับเวลาเขาเขียนโค้ดเขียนอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็จะใช้คำที่ detect default ไปที่ admit ซึ่งเมื่อกี้ผมให้ดูนะครับ ที่เป็นการยอมรับเข้าชั้นเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนี่ยนะครับถ้ามีคนเดียวเนี่ยเรา keyword ใช้ยอมรับ ถ้า มี มากกว่าหนึ่งคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็คือยอมรับทั้งหมดนะครับเราก็เอา keyword ภาษาไทยตรงนี้ไปให้ตัว Chrome เนี่ยมัน ตัวโปรแกรมในส่วนขยายเนี่ยนะครับได้ detect สองคำนี้นะครับสองประโยคนี้เพื่อให้โปรแกรมมันทำงาน เพราะนั้นเราจะเปลี่ยนจาก admit ก็เป็นคำว่าถ้ามีคนเดียวเราก็พิมพ์คำว่ายอมรับ นะครับ ยอมรับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยอมรับ ทั้งหมด นะครับ โอเคมันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เช็คดูให้เรียบร้อยยอมรับยอมรับทั้งหมดแล้วก็ปิดไปนะครับ ตอนนี้เราก็ไปเช็คอีกครั้งหนึ่งว่ามาจริงหรือเปล่ามามาตรงที่ Meet Auto Admit ตรงนี้นะครับมองขวาบนนะครับ แล้วก็กดไปดู Option อีกครั้งหนึ่ง นะครับก็มาแล้วนะครับยอมรับยอมรับทั้งหมด เมื่อได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับไปที่ Meet แล้วก็ปิดไปเลยนะครับตรงนี้โปรแกรมตรงนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราจะลองสร้างห้องประชุมใหม่ Meet นะครับ เริ่มการประชุมใหม่ เริ่มการประชุมทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไป ให้นักเรียนจำลองนะครับจำลองสถานการณ์ นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเข้ามาว่าโปรแกรม จะดีเทคให้เลยไหม ผมก็จะ ได้ลิงก์จากครูเสร็จแล้วผมก็จะ ทำการ เข้าร่วมการประชุมนะครับ นี่นะครับ มันก็จะโชว์มา นิดนึงก่อนนะครับแล้วก็เด้งเข้าอัตโนมัติเลยนะครับเดี๋ยวผมกดออกนะครับเดี๋ยวก็จะมีเสียงสะท้อน นะครับโปรแกรมมันก็ทำงานลักษณะนี้โดยที่เราไม่ต้องมากดยอมรับ นะครับทุกครั้งทุกครั้งซึ่งจะทำให้เสียจังหวะในการสอนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนครูอาจารย์ทุกท่านนะครับในยุคการสอนออนไลน์ในช่วงนี้ ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับถ้าท่านชอบ ท่านถูกใจนะครับก็กด Subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม